เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตกำหนดการเยียวยาล่าสุดจากประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนที่สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากประกันสังคม ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ โดยจะประกาศผลการทบทวนสิทธิ์ให้ทุกคนได้รับทราบประมาณช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ และท่านสามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช รอความคืบหน้าจากประกันสังคมแจ้งอีกรอบหนึ่งนะคะว่าจะมีการแจ้งผลไปทาง เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์โทรศัพท์ที่คนผู้ขอยื่นได้ให้ไว้นะคะ แต่เบื้องต้นท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม อัปเดตล่าสุดวันนี้ สามสิบ ตุลาคม อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้อีกวันสำหรับใครที่คุณสมบัติตรงตามเกณฑ์แต่ไม่ได้รับสิทธิ์ สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ